สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอีกเมนูหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ Schnitzel นะคะ อาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ เขียนให้เพื่อนๆดูนะคะ เมนูแท้ๆดั้งเดิมเขาจะเนื้อลูกวัวตัวนี้นะคะ เราไปเจอมานะคะ นานๆจะเอามาขายทีนะคะ แต่ว่าที่สวีเดนร้านค้าทั่วไปใช้หมูสันนอกนะคะ เพราะเนื้อลูกวัวจะหายากนะคะ เมนูนี้ที่เราทำใช้หมูสันนอกเราเคยทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆลองกลับไปดูนะคะ คลิปเก่านะคะ เวลาทำก็ double panela นะคะ ก็มีแป้งสาลีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่พริกไทยขาวลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ เราผสมน้ำไปนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการ save cost นะคะ ประหยัด cost นะคะ เกล็ดขนมปังเราใช้เกล็ดขนมปังแบบบ้านเรานะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปังแบบของสวีเดนนะคะ ผสมกันนะคะ แต่เวลาทำงานที่ร้านอาหารนะคะ เขาจะมีขนมปังให้ลูกค้ากินฟรีนะคะ เขาจะทำเองนะคะ ขนมปัง เวลาขนมปังเหลือนะคะ เขาจะไปตากแห้งนะคะ แล้วเขาจะมาบดเองนะคะ เวลาทำนะคะ ก็เอาไปคลุกแป้งนะคะ แป้งเสร็จแล้วคลุกไข่ แล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขายอย่าใช้เกล็ดขนมปังบ้านเรานะคะ ค่อนข้างราคาจะสูงนะคะ เราจะต้นทุนสูงขึ้นนะคะ จะไม่ได้กำไรนะคะ เวลาทอดนะคะ ก็ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เปิดไฟให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็พอร้อนปุ๊บนะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ น้ำมันทำให้กรอบ เนยทำให้หอม นี่คือเคล็ดลับการทอดของเรานะคะ พอใส่เนยลงไปเสร็จก็หรี่ไฟเบอร์หกนะคะ ไฟกลางนะคะ เสร็จแล้วใส่หมูลงไปทอดนะคะ อันนี้เรากินกับมันฝรั่งผัดนะคะ เอามันฝรั่งไปต้มนะคะให้สุกนะคะ พอสุกเสร็จเราก็ไปน็อกน้ำเย็นนะคะ นี้คือเทคนิคของเรานะคะ ถ้าเราไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เวลาไปผัดนะคะ มันฝรั่งเขาจะไม่เละนะคะ เราต้องไปน็อกน้ำเย็นหลายๆรอบนะคะ เทน้ำร้อนออกนะคะ แล้วก็เอาน้ำเย็นเทลงไปนะคะ จนกว่ามันฝรั่งเขาจะเย็นนะคะ เสร็จแล้วเอามาผ่าครึ่งนะคะ วันนี้เราได้ใช้มันฝรั่งลูกใหญ่นะคะ ปกติเราจะซื้อมันฝรั่งลูกเล็กนะคะ ถ้ามันฝรั่งลูกเล็กนะคะ จะอร่อยมากๆนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆซื้อนะคะ เทคนิคการทอดของเราก็เหมือนเดิมนะคะ น้ำมันลงไปนะคะ เปิดไฟแรงเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะเราอยากให้ข้างนอกกรอบนะ เพราะมันฝรั่งเขาสุกอยู่แล้วนะคะ เราต้องการให้ผิวรอบนอกเขากรอบนะคะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ เนยทำให้หอมนะคะ แต่ทำให้รสชาติเขาอร่อยขึ้นนะคะ อย่าไปคนนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละนะคะ ใช้วิธีขยับกระทะเอานะคะ พอเขาสุกสักพักหนึ่งก็มาปรุงรสนะคะ ใส่ผงปาปริก้านะคะ แล้วก็พริกไทยขาวเกลือนะคะ แค่นั้นนะคะ แล้วก็คนนะคะ เรารอจนเขาเปลือกเขากรอบนะคะ ข้างนอกกรอบนอกนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เราโชว์ให้ดูนะคะ เราใช้เบอร์แปดนะคะ เสร็จแล้วมาทำซอสกันค่ะ ใช้ crème fraîche นะคะ มายองเนส ศรีราชาซอสนะคะ sweet chili sauce หรือซอสน้ำจิ้มไก่บ้านเรานะคะ ketchup นะคะ หรือว่าซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผงอิตาเลียนสลัดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นลูกรักเรานะคะ เราชอบมากนะคะ รสชาติเขาอร่อยมากนะคะ ค่ะ เทคนิคของเราในการทำซอสนะคะ มายองเนสต้องมากกว่า crème fraîche นะคะ มายองเนสสามช้อน crème fraîche สองช้อนนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มี crème fraîche ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เป็นการประหยัด save cost นะคะ ถ้าเราใส่ crème fraîche ไปก็จะรสชาติอร่อยขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ใส่แต่มายองเนสอย่างเดียวก็ได้นะคะ ค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใส่ศรีราชาซอสลงไปนะคะ เรากะเอานะคะทุกอย่างนะคะ แล้วก็ใส่ผงอิตาเลียนสลัดนะคะ นี่เขาจะรสชาติพอดีนะคะเราจะไม่ใส่เกลืออะไรเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ใส่ sweet chili sauce หรือว่าน้ำจิ้มไก่บ้านเรานะคะ คนสวีเดนนิยมกินน้ำจิ้มไก่นะคะ เราก็สรรหาอะไรที่คนสวีเดนก็ชอบกินนะคะ เอามาทำเป็นตัวซอสนะคะ อย่างเสร็จแล้วก็ใส่ ketchup นะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ พวกซอสเย็นนะคะ เราเรียกอันนี้ว่าเป็นซอสเย็นนะคะ พวกซอสเย็นนะคะตอนนิยมกินกับพวกของทอดนะคะ ที่สวีเดนนะคะ หรือว่ามันฝรั่งอ่ะ steka potatis หรือว่ามันฝรั่งผัดที่เราทำให้ดูนะคะ ถ้าเมนูไหนมี steka potatis หรือของทอดนะคะ เราทำซอสเย็นนะคะ เราก็ไม่นิยมกินซอสแบบร้อนนะคะที่นี่นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำงานและเรียนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ